แพรต้องขอโทษอาเจกกับพี่พลด้วยนะคะ วันนี้วันมงคลเนี่ยแท้ไม่น่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลย
ไม่เป็นไรครับน้องแพร พี่เข้าใจคุณยง
โห ไอ้ยงอะมันใจร้อนมากอะคือพูดตรงๆนะมันเหมือนอาซกพ่อมันนะตอนหนุ่มๆไม่มีผิดเลยอะแต่เมื่อกี้มันเกินไปอะอ้วนตกใจหมดเลย
<laughs> คนหนุ่มสาวก็แบบนี้แหละครับเห็นความรักเป็นเรื่องใหญ่ของชีวิตเนี่ยผมว่าเดี๋ยวโตเป็นผู้ใหญ่อีกหน่อยก็จะดีขึ้นเองอะ <laughs> งั้นเรามาคุยธุระของเรากันเลยดีกว่าไหม
อาเจกคะ เข้าเรื่องกันตรงๆแบบนี้เลยเหรอคะ
ก็ไหนๆก็ มาคุยเรื่องนี้กันอยู่แล้วก็คุยกันไปเลย แล้ววันนี้เนี่ยผมพาคุณนายน้อยมาด้วยเนี่ยก็เพื่อจะเป็นตัวแทนของในเมืองเพื่อมาสู่ขอหนูแพรอย่างเป็นทางการ
นี่ชัดเจนและตรงประเด็นแบบนี้นะอ้วนชอบ มันต้องอย่างนี้
งั้นพึ่งขอเป็นตัวแทนของคุณเตียวเหลง ในการสู่ขอคุณแพรพิสุทธิ์ให้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรานะคะ พึ่งเชื่อว่าคุณพลพร้อมที่จะรัก แล้วก็พร้อมที่จะดูแลคุณแพรไปตลอดชีวิต ไม่ทราบว่า คุณแพรจะยินดีหรือเปล่าคะ
ยินดีค่ะแพรยินดีที่สุดเลยค่ะ
<laughs> นี่หนูแพรแล้วเรื่องฤกษ์ยามเนี่ยไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเจกรับหน้าที่ไปคุยกับสินแสให้เอง นะไม่ต้องห่วง
จะให้ดีนะให้เร็วที่สุดจะดีที่สุดคือตอนนี้อ้วอยากเลี้ยงหลานอ้วพร้อมมาก
อยากให้เธอได้ยินเสียงในหัวใจว่ามันรักเธอแค่ไหนแต่ก็ไม่รู้ต้องทำยังไงให้เธอ ได้รับฟังอยากให้เธอได้ยินทุก
ขอบคุณอาเจกแล้วก็คุณนายน้อยมากเลยนะคะที่สละเวลามา
ยินดีกับคุณแพรแล้วก็ คุณพลอีกครั้งนะคะ หลังจากนี้เราคงได้เจอกันบ่อยๆ
แน่นอนค่ะแพรคงได้แวะไปที่ตระกูลเตียวบ่อยมากขึ้นเพื่อจะเตรียมงานแต่ง
ตามสบายเลยนะครับมีอะไรก็ปรึกษากันได้เพราะเรายินดีอยู่แล้ว
ค่ะอาเจก แต่วันนี้แพรต้องขอยืมตัวหลานชายอาเจกไปดูชุดแต่งงานในเมืองก่อนนะคะ
<laughs> ได้เลยตามสบาย ว่าที่คู่บ่าวสาวเนี่ยก็ต้องควรใช้เวลาอยู่กันให้เต็มที่ <laughs> งั้นเดี๋ยวอาจารย์คุณนายน้อยคงต้องกลับก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันที่บ้านพล
ครับอาเจก
เดี๋ยวผมไปส่งที่รถครับเชิญครับเชิญ
ราคาแพ็กเกจนี้คือรวมถ่ายในสตูดิโอแล้วเหรอคะ แล้วถ้าแพรสนใจอยากถ่ายนอกสถานที่แบบริมทะเลนี่คิดยังไงคะ
ก็จะเป็นอีกเรทราคานะคะ เพราะเราต้องเอาทีมของที่ร้านไปด้วย
โอเคค่ะ ส่วนตัวนี้แพรสนใจแพ็กเกจนี้นะคะ แพรอยากได้บรรยากาศที่ภูเก็ตนะคะ แล้วพี่พลล่ะคะ คิดว่าไงคะ
ถึงไหนแล้วครับ
แพรบอกว่าแพรสนใจถ่ายพรีเวดดิ้งนอกสถานที่นะคะ อยากได้บรรยากาศชายหาดทะเลบนเขา พี่พลคิดว่ายังไงคะ
พี่ยังไงก็ได้ครับ ตามใจน้องแพรเลยครับ
แหมว่าที่เจ้าบ่าวตามใจขนาดเนี้ยต้องเลือกแพ็คใหญ่สุดแล้วนะคะคุณแพร
ค่ะ แพรก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ เอาเป็นว่าแพรเลือกแพ็คนี้แล้วกันนะคะ
ได้ค่ะงั้นลงไว้เป็นแพ็คนอกสถานที่นะคะอ้อแล้วเรื่องชุดคุณแพรกับคุณพลอยากขึ้นไปดูก่อนไหมคะแล้วค่อยนัดวันมาลองก็ได้
แพรอยากดูอยู่พอดีเลยค่ะ จะเผื่อเลือกไว้ก่อน
งั้นเชิญชั้น2เลยนะคะเรามีแบบสวยๆเหมาะกับคุณแพรเพียบเลยนะคะ
BUGABOO อินเตอร์